สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาแชร์ว่าทำยังไงถึงจะได้ SSN หรือ Social Security Number ซึ่งจะเหมือนกับเมืองไทยก็คือเลขที่ผู้เสียภาษี ซึ่งไอตัวเลขเนี้ยเสียงเหน่อซึ่งไอตัวเลขเนี้ยจริงๆก็คือมันสำคัญสำหรับนักเรียนหรือคน ชาติใดก็แล้วแต่ที่มาอยู่อเมริกาเนี่ยอยากได้อยากมีมาก เพราะว่ามันเป็นเลขที่ที่เราสามารถจะไป apply งานที่ไหนก็ได้ ในเคสที่ว่าเรามาอย่างถูกกฎหมายนะ แล้วก็บริษัทต่างๆ หรือว่าร้านค้าต่างๆเนี่ยเขาอยากได้ผู้ที่สามารถจ่ายเป็นเช็คได้ เพราะว่าตามร้านอาหารหรือร้านนวดต่างๆเนี่ยเขาอยากได้นักเรียนหรือว่าขอโทษเขาอยากได้คนที่มาทำงานที่สามารถทางร้านเนี่ยสามารถออกเป็นเช็คให้เราได้ ซึ่งส่วนที่จะมาแชร์เนี่ยว่าทำไมผมถึงได้ SSN ทำอย่างไร อย่างอื่นเลยก่อนบอกว่า อยากจากคลิปก่อนหน้านี้ว่าวิธีการเปลี่ยนวีซ่าจากท่องเที่ยวเป็น F1 วีซ่าทำยังไงเรียบร้อยแล้วนะ ทีนี้ถ้าเกิดว่าเวลาเราเปลี่ยนเนี่ย สิ่งแรกเลยที่อันนี้คือแชร์ประสบการณ์ส่วนตัวนะ สิ่งแรกเลยที่ ผมทำก็คือ พยายามดูก่อนว่าโรงเรียนนั้นนะมี อะไรที่จะสามารถจะทำงานได้บ้าง ซึ่งโชคดีที่โรงเรียนที่ผมเรียนโรงเรียนภาษา เขามีคาเฟ่ เอาตรงๆก็คือไม่รู้เรื่องเกี่ยวกับเป็นคนไม่ กินกาแฟไม่ดื่มกาแฟอยู่แล้ว แล้วก็ไม่รู้อะไรเกี่ยวกับกาแฟเลย เคยทำงานเกี่ยวกับร้านกาแฟมาแต่คือชงไม่เป็นแค่รู้แค่ว่าเอสเปรสโซ่ มอคค่าคืออะไรมัคคิโต้คืออะไรแค่นั้น แต่ด้วยความที่ว่า อยากได้ตัว Social Security Number มาก ๆ เพราะว่ามันมีผลต่อการที่จะ ไปเป็น volunteer ที่ต่างๆ ในอเมริกาได้นะครับ อย่างแรกเลยพูด อย่างแรกหลายรอบมาก <laughs> เอางี้ก็คือพอดูเรารู้ว่าโรงเรียนเนี้ย มีพวกคาเฟ่หรือว่าร้านอาหารเล็กๆ เป็น shop ให้นักเรียนที่เป็นนักเรียนต่างชาติเนี่ยสามารถทำงานได้ ก็ให้สมัครเลยจะดีมากๆ และอย่างแรกคือเราพยายามตีสนิทกับเจ้าหน้าที่ ของทางโรงเรียน เพราะว่า สิ่งนี้คือเขาจะมาคอยแจ้งเราว่าเฮ้ยตอนนี้ มี ทางเจ้าของโรงเรียนหรือว่าทาง director เนี่ยเขาต้องการคนเพื่อไป อย่างเคสผมนะ คือเขาต้องการคนที่จะไปเป็นบาริสต้าในโรงเรียน เพราะว่าคนเก่าเนี่ยเขาหมด probation แล้วไม่ได้ probation ดิเขาจะทำทุกๆช่วงซัมเมอร์แล้วเขากำลังจะหมดแล้วซื้อเข้าไปครั้งแรกเนี่ย พอรู้ข่าวนี้ปุ๊บเนี่ยพอเราตีสนิทกับเจ้าหน้าที่ของทางโรงเรียนเรียบร้อยแล้วว่าเราก็รีบไปคุยกับ director เลยว่า ขอสมัครงานก็คือเป็นบาริสต้าที่ทางโรงเรียน โอ้เลอโทษ เพิ่งกินอิ่ม พอเราไปกรอกไปสมัครอะไรเรียบร้อยเนี่ยเขาก็จะเขียนนู่นๆ blah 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 ว่าเอ้ยมีประสบการณ์เกี่ยวกับทำกาแฟหรือเปล่า เอาตรงๆคือสตรอเบอรี่ทุกอย่างเลยว่า ไม่รู้เลยว่ากาแฟทำยังไง รู้แค่ว่าอันนี้มันคือกาแฟอะไร แต่คือไม่รู้ว่า process การทำมันเป็นยังไงบ้าง แต่เราก็สตรอเบอรี่ไปว่า เป็นคนดื่มกาแฟอยู่แล้ว แต่คือจะไม่ได้เก่งมากแต่ก็คือพร้อมที่จะเรียนรู้นี่นั่น แล้วอยู่ๆโชคดีแจ็คพอตมากก็คือ อย่างที่บอกว่าถ้าเกิดเราตีสนิทกับทางเจ้าหน้าที่โรงเรียนเนี่ยเขาจะช่วยดัน เพราะว่าในเคสของผมเนี่ยเจ้าหน้าที่อ่ะ เขาได้รับการสอบถามจากทาง director ว่าเฮ้ยนักเรียนคนนี้เป็นยังไงนิสัยยังไงนู่นนี่นั่นหรือเปล่า ก็คือเขาช่วยเราไงว่าเฮ้ยไอ้ผมเนี่ยนิสัยดีนู่นนี่นั่น อีอีนิสัยดีอยู่นู่นนี่อย่างเงี้ยก็คือทาง director ก็เลยโอเค ยอมตกลงให้ผมมาทำงาน ซึ่งอันนี้จะเป็นข้อจุดเริ่มต้นของการได้ SSN หรือว่า Social Security Number ของผมเลยก็คือว่าพอหลังจากเราได้ทำงานเนี่ย ทางโรงเรียนเขาก็จะมีการส่งใบ ให้เป็นการตอบรับemployment ว่า เราทางโรงเรียนรับนักเรียนคนนี้มาเป็นนักเรียนเป็นอะไรวะ เป็นพนักงานร้านกาแฟเป็นหน้าที่เป็นบาริสต้าให้กับทางโรงเรียนช่วง 3 เดือน ซึ่งบอกข้อดีตรงที่ว่าที่เนี่ยถ้าเกิดเขาให้ทำงานอะไรนิดเดียวเนี่ยขนาดง่ายๆคือ น้องคนหนึ่งเขาขาดไม่ใช่เจ้าหน้าที่เขาขาด คนไปประมาณอาทิตย์หนึ่งมั้งแล้วทางเจ้าที่คนนั้นนะเขาก็เลย require หรือว่าเป็น recommend น้องคนไทยคนหนึ่งเนี่ยให้ไปทำงานแทนเจ้าที่คนหนึ่งที่ขาดไปทำงานแค่อาทิตย์เดียว ซึ่งทางโรงเรียนเขาก็ออกเขาเรียกว่าอะไรนะหนังสือเพื่อไปขอตัว SSN ได้ ซึ่งเป็นข้อดีมากๆ อย่างที่บอกไงว่าต้องตีสนิทกับเจ้าหน้าที่ให้ได้มากที่สุด เพราะว่าเขาจะช่วยดันเรามากๆเกี่ยวกับเรื่องการทำงานของทางโรงเรียน ต่อไปก็คือว่าหลังจากที่เราได้แล้วเนี่ย เราก็เอาเอกสารนะที่ทางเรียนออกให้ไปยื่นเพื่อขอไอ้ตัว Social Security Number หรือว่า Tax ID เนี่ยกับทางเขาเรียกว่าอะไรวะ Social Security Department มั้งถ้าจะไม่ผิดนะ ทางนั้นเขาจะแจ้งเลขที่โซเชียลมาให้เราว่าของเราอันนี้ ซึ่งเราหลังจากที่เรานำมันเรียบร้อยแล้วเนี่ย เราก็ไปยื่นให้กับทางไม่ต้องยื่นทางSocial Security Number เนี่ยเขาก็จะส่ง ทางเจ้าที่เขาจะส่งเลขที่ ผู้เสียภาษีเนี่ย tax ID เนี่ยมาให้เราที่บ้าน ซึ่งเราก็จะสามารถเริ่มทำงานได้ทันที ซึ่งอย่างที่บอกว่าไอ้ตัวเนี้ย tax ID เป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดสำหรับคนที่จะ ย้ายประเทศมาอยู่ที่สหรัฐอเมริกา เพราะว่าเลขที่เนี้ยจะติดตัวเราไปตลอดชีวิตแม้ว่าเราจะกลับเมืองไทยแล้วไปอยู่ที่ไหนก็แล้วแต่เนี่ยเลขที่เนี้ยตอนเราเข้าเกิดเข้ามาอินนะเข้ามาใหม่เนี่ยเลขที่นี้ก็ยังจะเป็นของชื่อของเราอยู่ เราก็สามารถเป็น volunteer ในนามของนักเรียนนะ เราสามารถเป็น Volunteer ได้ทั่วสหรัฐอเมริกา เพราะว่า เพียงแค่มีเลขที่เนี้ย ที่ไหนเขาก็ส่วนใหญ่เลยอะประมาณ 90%อ่ะเขารับหมดเพราะว่าทางร้านค้าเนี่ยเขาปกติเขาจะออกเป็นเช็คให้ ส่วนอีกกรณีหนึ่งก็คือสำหรับคนอันนี้บอกก่อนว่า ไม่ค่อยแนะนำแต่ในเคสที่แบบว่าคนที่รู้สึกว่าไม่เขาเรียกว่าอะไรอะไม่ไหวแล้วเนี้ย เขาจะเรียกว่าเป็น TIN number หรือว่าอันนี้เรียกแน่ไม่แน่ใจเหมือนกันนะไป search ดู Google เอาอะก็คือเป็น temporary number สักอย่าง something เออของอย่างของผมเนี่ยก็เป็นsocial security number เนี่ยก็คือมันจะเป็นลิงก์กับเครดิตบูโรได้เลย เราก็สามารถ apply บัตรเครดิต หรือว่า ซื้อรถผ่อนรถอะไรได้ สบายมาก และเป็นอย่างหนึ่งที่เวลาเราจะไปสมัครเขาเรียกว่าอะไรนะไปหาที่พักอยู่ที่อยู่ใหม่เนี่ย ทาง landlord ต่างๆเนี่ย เขาจะตรวจเช็ค background ของเราก่อนว่าเรามีประวัติขาดส่งหรือว่าประวัติไม่ดียังไงหรือเปล่าก็เหมือนกับการเช็คเครดิตบูโรที่เมืองไทยอ่ะเพราะว่าการเช่าที่พักที่เนี่ยถ้าเราไม่มีตัวเลขเนี้ย คือ เขาจะไม่ค่อยรับกันนอกจากว่าจะเป็นปากต่อปากแล้วเพื่อนปากเขาเรียกว่าเพื่อนชวนเพื่อนซะมากกว่าถ้าเกิดเราไป apply โดยตรงเนี่ยก็คือไปสมัครโดยตรงที่จะเป็นแป๊บนึงนะ โอเค เราจะ <laughs> โทษเราไปสมัครโดยตรงที่จะพักอาศัยที่เนี่ย เขาจะต้องเช็คเขาจะขอกันเลยว่าเออขอ social security number ด้วยเพื่อไปเช็ค background เขาเรียกว่า background check เออว่าเรามีประวัติอะไรอาชญากรรมนู่นนี่มันไม่รู้เหมือนกันว่าเขาเช็คได้หมดเลยมั้งเออใช่นั่นแหละ แล้วก็อะไรอีกวะเมื่อกี้พูดถึงอันไหนอะ TIN number คือคำว่า TIN number อะต่อ อย่างที่สองคือ TIN number เนี่ยสำหรับคนที่ไม่สามารถทำงานที่โรงเรียนได้ อุ้ยเดี๋ยวก่อนพูดอีกอย่างหนึ่งอีกอย่างหนึ่งการที่จะได้มาจากไอตัว social security number เนี่ยอีกอย่างหนึ่งอย่างในเคสของผมบอกไปแล้วนะว่า การทำงานในโรงเรียน campus หรือ university อย่างที่สองก็คือว่าเราจะได้ก็ต่อเมื่อที่เราจบเรียนจบcertificate diploma หรือว่า master degree อะไรก็แล้วแต่เนี่ยหลังจากที่ก็คอร์สนั้น อันนี้แนะนำเนี่ยเป็นคอร์สใน college certificate นะครับ ก็คือไม่มั่นใจว่า 9 เดือนหรือ 11 เดือนเนี่ย ถ้าเกิดคอร์สนั้นเนี่ยสูงเกินมากกว่าที่เราเรียนเนี่ย 9 เดือน 11 เดือนเนี่ย หลังเรียนจบคอร์สแล้วเนี่ยเราสามารถจะขอ OPT ได้ ซึ่งในการขอ OPT เนี่ยเราก็จะได้ตัว Social Security Number เหมือนกัน ซึ่งอันนี้ก็คือจะเป็นสิ่งที่ง่ายที่เกิดว่านักเรียน ไทยที่มาส่วนใหญ่อะ ที่เขาเป็น volunteer กับร้านอาหาร หรือว่าร้านนวดต่างๆเนี่ยคือเจ้าของร้านอาหารหรือเจ้าของร้านนวดเขาก็จะช่วยอยู่แล้วว่ามันเป็นกฎหมายของทางสหรัฐอเมริกาอยู่แล้วว่า ถ้าเกิดนักเรียนต่างชาติ เรียนจบ Certificate หรือว่าดีกรีต่างๆเนี่ย ในคอร์สนั้นน่ะระยะเวลาการเรียน 9 9ถึง11 มากกว่า 9 เดือนหรือมากกว่า9ถึง11 เดือนก็ พูดใหม่มากกว่า 9 เดือนหรือ 11 เดือนไม่แน่ใจเหมือนกันนะ เราจะสามารถสมัครขอ OPT ได้ ซึ่งเราก็จะทำงานโดยที่เราไม่ต้องเรียนไม่ต้องห่วงเรื่อง status 1ปีเต็ม ซึ่งนักเรียนไทยส่วนใหญ่ก็จะได้จากตามร้านอาหารหรือว่าตามร้านนวดต่างๆสำหรับคนที่ไม่ได้จากทางโรงเรียนนะ เพราะว่าการขอ OPT เนี่ย ทางร้านอาหารหรือว่าทางร้านนวดต่างๆเนี่ยเขาก็จะออกหนังสือเหมือนกับของเคสของผมเลยว่าจะออกเป็นemployment letter เนี่ยให้เราไปยื่นกับทาง SSN หรือว่า Social Security Department เพื่อออกใบ T number เอ้ยไม่ใช่ออกใบ SSN ให้เราก็คือเลขที่ผู้เสียภาษี โอเคนะ เคลียร์ว่าเคสที่ 2 ต่อไปเคสที่ 3 อย่างที่บอกก่อนนี้ว่ามันเป็น TIN number เขาเรียกว่า IT สักอย่างจำไม่ได้เหมือนกัน เออ ไปลอง search ดูว่ามันเป็น รองลงมาซึ่งเราไม่สามารถไอ้ตัวเนี้ย เราสำหรับคนที่แบบว่า พูดภาษาชาวบ้านคือเป็นพลร่มเรียบร้อยแล้ว แล้วอยู่เกิน 6 เดือน เราสามารถขอตัวเลขเนี้ย เพื่อมาชำระภาษีได้เพราะเขาเรียกว่าเราอย่างถึงเราอยู่แบบว่า overstay ไปแล้วอย่างผิดกฎหมายแล้วเนี่ยแต่เราก็ไม่ได้อยากที่จะแบบว่าอยู่อย่าง ให้เขาตราหน้าได้ว่าเขาเรียกว่าอะไรวะ ไม่ยอมเสียภาษี เออซึ่งตัวเลขนี้เราสามารถนำไปเสียภาษีได้ แค่รู้ว่าเคยพาเพื่อนคนหนึงไปสมัครแล้วก็แต่มันจะใช้เวลา process อยู่ประมาณ 3-4 เดือนเลย ถ้าจำไม่ผิดนะ เออ แต่คือ อย่างน้อยเราก็ขึ้นชื่อว่าเออเราอยู่ถึงจะอยู่อย่าง overstay หรือว่าเป็นพลร่มเลยเนี่ย แต่เราเสียภาษีให้กับรัฐแคลิฟอร์เนีย ทั้งหมดนี้ก็ ไม่มีอะไรมาก แต่ก็คือแนะนำว่า ถ้าเกิดเปลี่ยนวีซ่าเรียบร้อยแล้วก็ ให้พยายาม keep status จนกว่าเราจะโชคดีแจ็คพอตได้เจอคนที่เป็น American citizen แล้วก็แต่งงาน ดีกว่า เพราะว่า อย่างน้อยมันก็เป็นเกราะป้องกันเราอย่างพอในส่วนของตัววีซ่า F1 นักเรียน มันถือว่าเป็นเกราะป้องกันเราระดับหนึ่งเลยก็ว่าได้ ถึงแม้ว่าเราจะไปเป็น volunteer ก็แล้วแต่เนี่ยก็คือ จริงๆมันไม่ได้หรอกพูดออกกล้องนี้กูตายแน่เลยเออช่างมันเถอะ เป็น volunteer นะ โอเค อย่างก็สรุปนะ อย่างแรกตีสนิทกับเจ้าหน้าที่ที่โรงเรียนสอนภาษา หรือ ทางโรงเรียน college หรือว่า U เนี่ยช่วงที่เราเรียนเป็น certificate เนี่ยเราก็สามารถไป ลงชื่อขอทำงานได้เช่นเดียวกันไม่จำเป็นต้องที่โรงเรียนสอนภาษาอย่างเดียวนะ เช่นเรามาด้วยแบบว่าเออมาเปลี่ยนแล้วไปเรียนโรงเรียนพวก college เรียน certificate หรือว่าเรียน diploma หรือว่าอะไรก็แล้วแต่เนี่ย มันจะให้เราไปลงชื่อได้ว่าขอทำงานในห้องสมุด หรือว่าทำงานเกี่ยวกับเรื่องเอกสารต่างๆเนี่ยเราสามารถลงได้ไม่จำเป็นต้องที่โรงเรียนสอนภาษาอย่างเดียว อย่างที่สองก็คือการได้ OPT การได้ Social Security Number มาจากการขอ OPT หลังจากเรียนจบแล้ว จาก Certificate Diploma หรือเป็น Master Degree แล้วก็แล้วแต่ whatever ก็เราสามารถขอได้ อย่างที่ 3 ก็คือเป็นตัว TIN number ซึ่งตัว TIN number ซึ่งตัว TIN number ก็อย่างที่บอกว่า ไม่แน่มันเพราะว่าน้องคนนั้นนะเขาก็คือไม่สามารถขอบัตรเครดิตได้ แต่จริงๆอ่ะ ที่อยู่มาอยู่เนี่ยถ้าเกิดว่าเรามีเงินเดือนบัญชี สม่ำเสมออ่ะ ก็บัตรเครดิตของอเมริกาเราก็ขอได้อยู่แล้ว เพราะว่าตอนที่มาตอนนั้นก็ยังไม่มีตัวSSN แต่เราเป็นถือเราเปลี่ยน วีซ่าเรียบร้อยแล้ว เราก็สามารถขอได้ก็ไม่มีอะไรมาก ถ้ายังไงก็คลิปนี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ให้กับใครบ้าง ถ้าเกิดว่าใครที่รู้สึกว่าเขาเรียกว่าอะไรอะ ข้อมูลของผมไม่ถูกต้องเนี่ย สามารถแจ้งอธิบายใต้คลิปได้นะครับ เพราะว่าคนอื่นที่เข้ามาเนี่ยเขาจะได้มาอ่านให้มันถูกต้อง ยังไงผมก็ มาแชร์ประสบการณ์โดย เขาเรียกว่าประสบการณ์ตรงแล้วกันนะ เพราะว่าข้อมูลอาจจะไม่ได้ ไม่ เลยวะ ไม่ แน่นอน แต่คืออันนี้คือจากประสบการณ์ตรงและได้จริงๆ ยังไงวันนี้ก็ขอบคุณมากนะครับ ถ้าเกิดยังไงก็ฝาก อันนี้ขอพูดบ้างแล้วกันนะ ขอยังไงก็ถ้าเกิดชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe แล้วก็ ติดกระดิ่งไว้ด้วยเผื่อว่าจะมีคลิปอะไรมาอัปเดตใหม่ๆ ให้ มาแชร์ความรู้ มาแชร์ประสบการณ์แล้วกันกับการอยู่ที่อเมริกานะครับยังไงก็อย่าลืมนะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยอยากมี subscribe เยอะๆ เพราะว่าจะได้มีเงินไปซื้อไมค์ เสียงมันจะได้ดีกว่านี้ ยังไงขอบคุณครับ